วันนี้เราจะพามากินร้านอาหารลาว
ใช่ของแท้ของแท้
อาหารลาวแบบ original เลยจากคนลาวจริง ๆ เลย
เขาบอกของแท้
ของแท้ เปิดร้านชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อตาวันข้าวปุ้นแจ่วขิงค่ะ
ตะวันหรือตะอัน
ตาวัน
ใส่ปลาด้วยเหรอ
ใส่ปลาด้วยค่ะ
ใส่ปลาด้วย
เฮ้ย มีไก่ อันนี้ปกติแล้วเขาเรียกว่าเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อีสานก็ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาว
ราดก่อนราด
แล้วจริงๆราดแล้วก็ใส่พริกป่นลงไป ไก่เป็นแบบไก่ขมิ้นแห้ง เป็นแบบแห้ง ไม่เปียก ว้ายเนื้อเขาเป็นแบบเนื้อวากิวหรือเปล่า วันนี้เพื่อนเปิดร้าน แต่ว่าว้ายไม่เอา เดี๋ยวจะไปงานเปิดร้านอาหารก็จะซื้อ
เขียวๆไหมไม่มีครับ
present ให้เขานะคะ เป็นดอก กล้วยไม้ของไทยของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาอยู่กันที่ภูเก็ตกันอีกแล้วนะคะ มาบ่อยเหลือเกินจังหวัดภูเก็ตนี่แหละนะ แต่ว่าวันนี้
เป็นแขกรับเชิญ
เป็นแขกรับเชิญค่ะ แล้วก็ภูเก็ตช่วงนี้คือแบบอีเวนต์ไม่หลับไหลค่ะ มีอีเวนต์กันทุกวัน
เปิดร้านอาหารเปิดตัวอสังหาริมทรัพย์มีอีเวนต์กันทุกวันนะ
วันนี้เราจะพามากินร้านอาหาร ไม่ใช่อาหารอีสานนะปกติอะ
อาหารลาว
ถ้าอยู่เมืองไทยเขาจะกินอาหารอีสาน แต่อันนี้พามากินอาหารลาว
ใช่ของแท้ของแท้
อาหารลาวแบบ original เลยจากคนลาวจริง ๆ เลย
เขาบอกของแท้
ของแท้ เธอมาจากจังหวัดอะไร
เชียงใหม่
เธอมาจากจังหวัดอะไร
ค่ะ
สงขลาเธอมาจากจังหวัดอะไร
อุดรค่ะ
อุดร เดี๋ยวจะพาคนอีสานไปกินอาหารลาว
เออ
แล้วมาดูกันว่าตัวจะสั่นไหม
อืม <chuckles>
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินตามกันไป มันอยู่ในซอยลับๆจริง ๆ ตอนนี้เราอยู่ในโบ๊ทอเวนิว รู้จักโบ๊ทอเวนิวยัง
ซอยลับ
รู้จักโบ๊ทอเวนิวยัง อยู่ตรงไหน
ซอยลับลับ
มันอยู่ในซอยลับๆจริง ๆ เราเริ่มต้นตั้งแต่โบ๊ทอเวนิวเลย แล้วเราเดินมานะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกัน หาที่จอดรถกันตามสะดวก ที่จอดรถเยอะแยะ อ้าวเชฟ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 
80 เมตร
เชฟโกจู ใช่ไหม ก็เลยเป็นแบบอันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราดูซิอุ้ยนี่มาแล้วค่ะ
สบายดี
เปิดร้านชื่ออะไรคะ
ร้านชื่อตาวันข้าวปุ้นแจ่วขิงค่ะ
ตะวันหรือตะอัน
ตาวัน
ตะวันทำไมต้องตะวันน่ะ
ตะวันค่ะ ตะวัน ก็คือชื่อลูกชายพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ อ๋อชื่อลูกชายยินดีด้วยนะคะ
พระอาทิตย์ ค่ะ
เอามาให้ปลูกร่มรื่น
ขอบคุณค่ะ
จริงๆลูนี่ไปกับเราหลาย EP ละ ไปวงไปวัด
เพื่อนคะวันนี้เราได้มีโอกาสพา สาวเจ้าแห่งเมืองลาวมาเที่ยวบรูนี่นะคะนะเดี๋ยวนางจะพาเราไปเที่ยวประเทศลาวกันในอนาคตคอยติดตาม
จะ
ว่านางจะพาเราไปลำที่ไหนบ้าง
เดี๋ยววันนี้ต้องไปดูว่าอาหารลาวเป็นไงบ้าง นะไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขายนะ ข้าวเปียกหมูเป็นแต่
ข้าวเปียกหนึ่ง
ข้าวเปียกเป็นเส้น แล้วก็เป็นเฝอเนื้อ
เฝอเนื้อหนึ่ง
ไหนเฝอเนื้อ ตำหลวงพระบาง แล้วก็ตำหลวงพระบาง แล้วก็มี
ตำหลวงพระบางหนึ่ง
เป็ดย่าง เป็ดย่างน้ำจิ้มตับ
เป็ดย่างหนึ่ง
ค่ะ ตำต่อน
ตำต่อนคือตำอะไรอ่ะ
ตำต่อนก็คือเหมือนเกาเหมือนเหลาอ่ะ
เอาแบบของลาวแท้ๆ
เอาลาวแท้ๆเอาลาวแท้ๆ
มันเหลา เหลา ลาบ
แล้วมีอะไรลาวแท้ๆอีกคะ
เราได้แค่มีแต่สองสามอย่างแล้วแกงหน่อไม้ไม่มีค่ะวันนี้เปิดใหม่ไม่มีแกงหน่อไม้
โอเค คือจริงๆแล้วอ่ะ
กินเฝอ
กินอันนี้ก่อนค่ะจะบอกว่าเราเริ่มจากขนมจีนหนึ่งจับ ทำเหมือนไปราวมา แล้วเราก็ใส่แบบใช้มือนะล้างมือแล้ว ใส่ผักบุ้ง
ใส่ปลาด้วยค่ะ
ถ้วยใหญ่มันโมโหลานแล้วกัน
ใส่ปลาด้วยเหรอ
ใส่ปลาด้วยค่ะ
ใส่ปลาด้วย
เฮ้ยมีไก่
เอา
ใส่ปลาเหรอคะใส่ปลาลงไปในนี้เหรอ
ใช่ค่ะใส่ปลาใช่ค่ะ
อันนี้ปกติแล้วเขาเรียกว่าเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อีสานก็ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวซาวน้ำปลาร้าอันนี้ใช่ไหม
ซาวน้ำปลาร้า ใช่ค่ะ
อันนี้ทำมาจาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม
ขิง
ไม่ขิงค่ะไม่ขิงอย่า
ไม่เขาสูตรที่นี่เขาใส่ขิง
ใส่ขิงด้วย
ก็เลยกลายเป็นข้าวปุ้นแจ่วขิง
นึกว่าเธอจะมาขิงใส่ฉัน
No ตามชื่อร้านเขาไงพี่
จริงๆบางคนอ่ะเขาเอาปลาร้าไปต้มกับน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยใส่สมุนไพรลงไป
ใช่ค่ะแล้วแต่
แต่ถ้าเกิดบ้านไซทำอ่ะบ้านไซจะใส่สมุนไพรไปก่อน แล้วก็ให้สมุนไพรมันหอมมันช่วยให้เราแบบคลายหวัดแล้วค่อยใส่น้ำปลาร้าลงไปเขาต้องใส่เจิงๆหรือว่าคลุกคลิก แล้วแต่คนชอบแต่ตอนนี้ไม่ไหวละน้ำลายจะไหล <laughs> จริงๆอันนี้ชามมารยาทนะ
แป๊บนึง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 
ชามนี้
ชามมารยาท
อันนี้ของจริงอยู่ไหนชามอ่ะ
ของจริงของจริงชามนี้
ราดก่อนราด
แล้วจริงๆราดแล้วก็ใส่พริกป่นลงไป แล้วอันเนี้ยปกติจะทำแบบวันอาทิตย์สมัย hangover เวลา hangover ไม่ต้องทำอะไรเยอะเอาสมุนไพรใส่น้ำปลาร้า ต้มขนมจีนน่ะน้ำลายไหล สวัสดีค่ะ อีสานลำเต้ยนะคะวันนี้มาชิมอีสานลาว
มาชิม
เอ้ยมาชิมอีสานลาวมากินอาหารลาวเป็นยังไงบ้างสู้เราได้ไหม
ลาว อาหารลาวอาหารลาว มันคนละแบบ
เอายี
คนละแบบคนละสไตล์แบบประเทศลาว
อันนี้พอเรามากินแล้วเราเหมือนอยู่ลาว
เราอีสานเราอีสาน
เอออันนี้กินแล้วเหมือนเราไปลาวเลยไหม
นี่อร่อยอันนี้อร่อย เหมือนไม่รู้ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกครั้งแรก
แต่ดูก่อนว่าจะตัวสั่นหรือเปล่าหลังจากกินเสร็จ <laughs> จริงๆแล้วมันก็จะต้องมีผักต้มใช่ไหม
<laughs> มีเขามีไหม
ต้องใส่นี่ไงฉันก็มีละมีใส่ปลาด้วยเหรอ
ใส่ปลา
ใส่ปลาแยกต่างหากเหรอ
อ๋อครั้งแรกเหมือนกันที่กิน
เอาครั้งแรก
เออที่มีปลามีอะไรแต่ก่อนรอบนั้นเลยอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่ะมาค่ะชนแก้วชนช้อนค่ะ ชนค่ะเชียร์ค่ะอีน้องไปละเด้อ
ไอ้น้องจ้วงน้องจ้วง เขาทำอะไรนะ
สดชื่น
ที่ได้กลิ่นข่า
มันได้กลิ่นแต่ปลาร้า
แล้วไก่เนี่ย ไก่เป็นแบบไก่ขมิ้นแห้งเป็นแบบแห้งไม่เปียก แก้เผ็ด
อืมไก่ลองดูไก่
มันมีกลิ่นแบบ หอมอะไรสักอย่างหนึ่ง สมุนไพรนั่นแหละ
กินไก่
จิ้มเป็นแบบนี้เดี๋ยวค่อยไปถามสูตรว่ามันอะไรขอชิมก่อน นี่อยู่ลาวอยู่พม่าเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
มีความแบบถั่ว
เดี๋ยวขอไปจานต่อไปนะคะเฝอ เฝอก็คือเป็นเส้นเล็ก เนื้อ
อันนี้เส้นเฝอ
เส้นเฝออันนี้เหรอเส้นเฝอ
ใช่ครับเส้นเฝอมันจะใหญ่กว่าเส้นเล็กนิดนึง
แล้วเฝอเนี่ยนะ มันอยู่ทุกทั่วโลกเลยอะทั่วโลกคือแบบถ้าอยู่ไปต่างประเทศอะ แล้วอยู่คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กบ้านเราอะเข้าร้านเวียดนามเถอะจะเจอ แต่จริงๆเฝอมันก็จะมากับ ผัก
ใบโหระพา ถั่วงอก หอมใหญ่ อย่างนั้นอะแล้วก็มีพริกมะนาว เติมกันไปให้ฉ่ำไปเลย
เดี๋ยวขอยืมชามก่อน จะได้ชิม ว้ายเนื้อเขาเป็นแบบเนื้อวากิวหรือเปล่า ชุบก่อน เป็นน้ำซุปต้มเนื้อ เชิญรับประทานตามน้ำซุปต้มเนื้อชัดเจนมากชัดเจนจริงๆ คนใต้กินอาหารอีสาน ลาบเป็ดลาวชิม อ่ะช่วยดูกันด้วยว่า ไม่แห้งเหมือนมีอะไรแบบ ขลุกขลิกมีพริกเหมือนใส่น้ำพริกเผาลงไปกินกับ สะระแหน่ดีกว่า ชิมนะ นัวมาก น้ำข้น
น้ำตาลเล็ดเลย
แล้วลองเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดนี่คือแบบ
เขาเล่าใส่เลือดด้วย ลาบใส่เลือดด้วย
อยากจะเปิดแบบ รายการที่ ชิมแล้ว คอมเมนต์ รีวิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต้
สวยจัง
จากช่องอะไรนะคะ
เมียหลังกินลำ
เอ้ย
เอ้ย เมียหลังฟัง
อัปเดตชีวิต
ฟังลำ
ลำ
อัปเดตชีวิตให้หน่อยค่ะ
ชีวิตก็ดีตามอัตภาพ <laughs>
ค่ะเพิ่งคิ ดช่องใหม่ให้เมื่อกี้เมียหลังกินลำ
ตายแล้ว <laughs> ตอนนี้เปิดคลินิกใหม่
<laughs>
เออ
ที่ตอนนี้เปิดมี The Aura นะคะคลินิกนะคะใครอยากทำสวยนะคะโบ๊ทอเวนิวนะคะ
โบทอเวนิว
ตอนนี้ก็มีอีกสาขาหนึ่งที่ป่าตองนะคะ
ป่าตองนี่เปิดหรือยังเปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะป่าตองเปิดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มรูปแบบตอนนี้เปิดอยู่ที่แค่แบบว่า ในส่วนของคลินิกนะคะ ส่วนของสปาก็น่าจะอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อทำสปาด้วยเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน
ใช่ค่ะ ก็ที่ร้านนั่นแหละลงทุนไปนั่นน่ะ <laughs> โอ้น่ากินมากเลยอะ
แล้วรู้เห็นปากฉันไหมคะปากที่ฉันมันแบบโด่งดังเนี่ยรับ
รับทรัพย์
มาจากดีออร่าค่ะ
เห็นไหมนี่ก็ปากจากดีออร่าเหมือนกันเนี่ย
คือให้เอาหมาออก เอนะคะตัวนี้จะมาเป็นดีเจให้เรา หลวงพระบางก็คือเส้นมะละกอ
อยากให้ช่วยอะไรบอกได้
ไก่ ไปแบบเรื่อยๆอ่ะ
Oh,
KK how many villa you have left?
only three.
Only three left นะคะ
And start second phase.
เบลล่าอยู่ที่ไหนครับ
Where is your villa?
Money Hillside.
ค่ะ อยู่ตามนี้ค่ะ 3 หลัง left ค่ะ Start up with
63.
63
63.
ตายแล้วไฮโซไม่ไหว
Oh, to 120.
ปรบมือ
Oh.
ขอ2หลัง แต่ไม่อยู่ในเมนูร้านนี้นะ อร่อย
ร้านอะไรอ่ะ
ข้าวสังหยดข้าวเหนียว มาใกล้ๆ ตอนนี้มี2สาขา two branch ใช่ไหม แล้วก็จะเปิดอีก6ใช่ไหม one six coming นะ นานามิญี่ปุ่นแล้วก็นานามิยากินิกุนะคะ ไม่ไหวก็ค่ะ ช่องพี่แพทโพสชื่ออะไรนะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ แชร์ experience เรายังไม่ได้การเผื่อทำอีเวนต์ พี่เอสวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวจะเอา
เอาทีละคนเจ้าภาพพี่เอนะคะโรงน้ำแข็ง ขายไอซ์ที่ภูเก็ตนะคะ
โลแล้วถุงละ10 กิโล
ค่ะละ
เอเจนต์ใหญ่
เอเย่นใหญ่นะคะ ติดต่อได้นะคะ
เอเจนต์ใหญ่นะคะต้องการอะไร
ร้านชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้ำแข็ง ชื่อน้ำแข็งค่ะ
ปูนาน้ำใสดอง เดี๋ยวลองชิมก่อน
น้ำปลากวน
ใช่แล้วก็คือเราอ่ะเคยกินไปแล้วกระป๋องหนึ่ง
พี่ต้องเทโชว์เลย เทโช
เทโช ภาษาเกาหลีเหรอ
เทโช
เทโช
เทโช ว้าวหมดอยู่แล้ว
ว้า ขออภัยในความไม่สุภาพ ขออภัยที่ไม่เป็นคนจีน
ดูไข่ดูไข่
เป็นยังไงคะอาหารของร้านตะวัน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ก็เข้าใจ
ตะวันก็ฉันพูดเป็นลาวๆไง
เพื่อนไงวันนี้วันแรกอาจจะแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เจ๊มันจะขึงขังขนาดนั้น
อร่อยไหมคะอาหาร
อร่อยจริง
อันนี้ค่ะปลาส้มอร่อยมากไม่ใช่คนละร้าน
ไม่นี่ปลาส้มอร่อย
ไม่แล้วทำไมเหลือคะ
ชอบเมนูอะไร
สั่งเยอะ
ชอบเมนูอะไรคะวันนี้
ตำเนี่ย
ตำตอนตำตอน
ฝากร้านตัวเองได้เลย
อ๋อป่าสัก12ค่ะ อัญญนันท์ Home of Hair Beauty ค่ะ
ป่าสักอะไรนะ
ป่าสัก12
ป่าสัก12ผมสีแดงจัดได้ที่ร้านนั้น
นี่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ ฝากร้านหน่อยค่ะ
หน่อยนะคะ ตาวันข้าวปุ้นแจ่วขิงค่ะ
ค่ะ ซอยเชิงทะเลบ้านดอน
ซอย4
ซอย4ค่ะ ซอย4ค่ะ วัยรุ่นฟันเหล็ก
ซอย4
ซอย4ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปกิน ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นต่อ
ขอบคุณมาก